ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็ กระแทหน้ามันว่างครับผมเอาไว้ก็บ่มีประโยชน์หยังครับ ก็ได้แค่กันน้ำระหว่าง สองหน้าคือครับผมแต่เป็นกระแทกันข้างหน้าบ่เป็นกระแทแดน ก็เลยเห็นมันว่างครับผมเดี๋ยวพูดจะเอาหยังมาปลูก อาจจะปลูกทุเรียนก็บ่มีน้ำสองถึงมีน้ำก็คือสิบ่ปลูกบ่เป็นครับผม ก็เลยเอา นี่ครับ จะเป็นต้นแก่ยางพาราในคันแทนา แล้วเอายางพารามาปลูกครับผม ลองเบิ่งครับก็มันก็มีคนปลูกหลายครับผมขี่รถผ่านไปเห็นเขาปลูกในคันแทนาเขากรีดเห็นห้อยกรีดดู เขาเฮ็ดได้ครับผมเขาก็ต้องเฮ็ดได้ เลย ในการ เอายางพารามาปลูก ในคันแทนา ประเด็นคือมาแต่ เอาแต่มีดอิโต้มา ลำบากเลยทีนี้ ถุงก็อู้ ใส่
เหนียว
ถุงเหนียวครับ อู้ อือหือนี่ ว่า <laughs> ครับ ปลูกยางเลยเอ้ามันสิตรงให้บ่นี่ ตรงวะเนาะ อันนี้ก็ กระแทนี่ก็ ผมจะปลูกเรีย ผมกะว่าประมาณ2 เมตรครับ2 เมตร เพราะว่า ข้างๆก็มีแต่หน้าครับผม2 เมตรพอผมคิดว่ายางพารานี่มันสิบ่ค่อยงามปานใดครับผมกับการ เฮ็ดนา ก็บ่ค่อยมีผลเพราะว่ามันแค่นิดเดียวครับนิดเดียวไงมันก็ได้แสงเช้ากับแสงบ่าย อันนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งครับผม ว่ามันสิงามเร็วส่ำใด เพราะดินแถวนี้ผมเห็น เขาปลูกเพราะดินมันเป็นเขตติดกันนะครับ พูด ถ่ายไว้ทำไม พูดครับเห็นยอดว่า มันเป็นปลายาง มันบ่ข้างห้างครับผม อาจจะเป็นกับดินหรือเป็นกับหยังก็บ่ฮู้กันเลย ผมอยากฮู้ผมก็เลยเอามาปลูกเบิ่ง ในป่าใหม่ผมก็ปลูกคือกันตัวนี้ผมก็ปลูกเบิ่งว่า มันจะสวยไหมมันจะ โตไหมกับดินนี้มันเป็นดินแบบทรายคล้ายๆทรายอุ้มน้ำหน่อยหนึ่งครับ มันสิงามบ่ผมสิสามารถทำให้มันสวย ได้ไหม นี่ครับ ดินโอ้ดินบ่พอ ก็ จะลองเบิ่งว่าผมจะสามารถปลูกให้มัน งามได้บ่ครับ ว่ามันเป็นกับดินหรือเป็นกับหยัง หรือเป็นกับคนหรือกับปุ๋ยธาตุอาหารบ่พอแล้วก็ มันปลูกง่ายบ่มันก็เวลาปลูกมันง่ายครับแต่ เวลามันใหญ่อะมันยาก พอผมเห็น บางท่านก็ มันก็ยากงามครับผม มันยากขึ้น ผมก็เลยสิลองปลูกในรูปแบบความคิดของตัวเองเบิ่ง ว่า ส่วนมากมีแต่เขาว่า แต่ เรา อยากรู้ว่าปลูกมันสิงามบ่มันสิเร็วบ่ล่ะนะย่างเฮ็ดจั่งใดน้ำมันถึงสิออกดีครับผมเพราะว่า พวกเบิ่งในคลิปเนาะก็บ่เคยไปเห็นตัวจริงแต่เห็นก็แค่เห็นแถวบ้านซื่อน้ำยางมันก็ออกบ่เท่าใดครับผม บางคนก็กรีดประมาณ15วันครับถึงจะเต็มกระปุกกระปุกประมาณส่ำนี้ครับผม เบอร์หยังก็บ่ฮู้1 2 3ครับผมลองปลูกเบิ่งว่า เป้าหมายคือ ผมจะเอา1ต้นต่อ1อาทิตย์ กับ1กิโลครับผม อันนี้ก็แค่พึ่งลงดินนะครับสิเอาล่ะ
ขี้โม้ปานนี้
โมไว้ก่อน ก็จะมา ติดตามเบิ่งเรื่อยๆครับผม สำหรับผลงานของยางพารา นี่ครับ อันนี้จะเป็น52 251มันจะปลูกเกิดบ่ล่ะนี่ เซลต้นละกิโลนี่
ปลูกให้มันติดก่อน
ครับผม แต่แค่นี้ก็เก่าต้นครับผมตอนนี้ก็ปลูกมาต้นสุดท้ายแล้วครับ เราจะมาดูกัน นี่ก็เดี๋ยวเอาไว้ ให้เขาแทงยอดนะครับผมจะค่อยเอาปุ๋ยมาใส่เพราะเร่งปุ๋ยเต็มที่ครับผมผ่าให้มันใหญ่ ยางพาราในคันแทนา อันนี้ก็ ประมาณ ปีที่3ครับ ปีแรกปี2อ่ะสีเอาไว้สมัยก่อนพอเขาปีที่3ปุ๊บก็จะเอารถมา ขยายคันแทนาออกครับผม เพื่อที่ให้รากมันขยับออกกว้างไปอีกเพราะว่าถ้าเบิ่งครับผมว่ามันสิได้ ผลบ่ ขั้นตอนแรกก็ ให้มันติดก่อนครับจะค่อยเว้าขั้นตอนที่2ไป มันติดปุ๊บก็จะเอาปุ๋ยมาใส่ทั้งปุ๋ยสิใส่เป็นทั้งปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยเคมีใส่ ควบคู่กันไปครับผม